ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกทุกท่านเนาะนะครับท่านผู้ชมนะครับมาตามตัวเลขของ ปูถ้ำนาคานะครับและก็แม่พามเนาะนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ เพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับอย่างของพระอาจารย์งวดที่แล้วก็เขานะครับท่านผู้ชม นะครับปูถ้ำนาคาแต่ว่ามันเขาเลขสามโตเราต้องตัดเลนเนาะของแม่พามนี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับก็ตรงๆนะครับ อืมนะครับฉะนั้นนะครับมื้อนี้ก็สีผ้าท่านผู้ชมนะครับมาตามเนาะนะครับตัวเลข เอ่อ ว่าเป็นฝันได้เลขอีหยังหรอกไป นะครับนี่เป็นทางขึ้นเนาะนะครับซึ่ง อ่าเป็นความลำบากนะครับทางวัดเอ่อ สำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมนะครับก็ อยากจะหาทุนนะครับสร้างจริงๆก็ ตอนนี้เพิ่นสร้างพระพุทธรูปนะครับพระเจ้าหาพระองค์นะครับแต่ว่าก็อยาก มี ปัจจัยอยากมีเงินนะครับมาสร้างถนนทางขึ้นเนาะไอ้ตรงนี้นี่มันมันลำบากเวลาฝนตกนะครับอืม มันขึ้นเนินขึ้นเขานะครับอืมก็เป็นความลำบากจังหน่อยนึงนะครับท่านใดก็ที่มีเอ่อพอมีอยู่มีกินนะครับอยากจะเฮ็ดบุญสร้างสมบารมีให้กับเจ้าของ ก็ลองติดต่อมาทางวัดก็ได้เนาะนะครับหรือว่าติดต่อมากับแอดก็ได้นะครับเป็น เอ่อเออสร้าง ถนนคอนกรีตขึ้นมาเนาะนะครับนี่แหละเอ่อนะทางมันขึ้นลำบากเนาะนะครับขึ้นเขา นะครับมัน เอ่อทางวัดกับบ่มีเงินเนาะนะครับอืม ก็อยากฝากท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่ถึงแม้ว่าบ่มีโชคมีลาภนะครับแต่ว่ามีอยู่มีกินพร้อมที่จะเอ่อเสียสละนะครับจตุปัจจัยมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เอ่อสร้างถนนก็ติดต่อมาได้เนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเอานะครับเดี๋ยวแอดสีผ้าท่านผู้ชมโอ้ทางมัน อาหารลูกโหด <laughs> เนาะนะครับไปเว้ากับ ปูนะครับแล้วก็แม่ภาพเนาะนะครับจอดรถก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับปูนนะครับแม่พาม อยากให้ผมขึ้นมาเบิ่งหม่องที่ทางวัดกำลังสร้าง พระพระพุทธรูปนะครับพระเจ้าหาพระองค์เนาะนะครับ โอ้สิเมื่อยเติบอยู่เลย <laughs> ยางสำนีก็เศร้าแหบๆแล้วท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ ขาเริ่มสิอ่อนได้นี่ขึ้นเขา เออนะครับเดี๋ยวไปพอกันกับแม่พามอยู่ข้างเทิงเนาะนะครับ กับท่านผู้ชมเนาะนะครับนี่เป็นพระพุทธรูปนะครับที่ทางสำนักปฏิบัติธรรมนะครับหรือว่า สำนักสงฆ์ถ้ำนาคานะครับเพิ่นกำลังได้สร้างนะครับ เอิ่นว่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับเรียงอยู่นี่สร้างเพิ่นก็กำลังเฮ็ด นะครับก็ เรียนเชิญนะครับจิตศรัทธานะครับอยากสีรวม นะครับเฮ็ด นะครับปะอีหยังก็เอิ้นว่าสร้างบุญให้กับเจ้าของก็เรียนเชิญนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับแม่พามแล้วนะครับสวัสดีครับแม่พาม
ค่ะ เจริญสุขเจริญธรรมช่องเบาที แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ ติดตามรับชม ของช่องเบาทีนะคะ
ครับผม
แต่ก่อนที่จะได้ตัวเลขมงคล แม่พามก็จะพูดถึง ทำไมเราถึงโชคดีที่ถูกตัวเลข ได้เลขอะไรเงี้ย ถูกกันอะไรเงี้ย ก็เกิดจาก รากฐานของบุญ บุญที่เราได้สร้างมานะคะ ตรงนั้นในอดีตหรือปัจจุบัน แล้วเราก็เลยโชคดีก็เป็นรากฐานของบุญนะคะ ตรงนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วว่าแม่พามเป็นเพียงสื่อกลาง ที่ จะนำตัวเลขมงคลมาให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะเนาะตรงนี้ แล้วแต่บุญแต่วาสนาตรงนั้นนะคะ เพราะว่าแม่พามก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกว่า ตัวเลขจะออกอะไร แต่ก็
ครับ
คิดว่าถ้าใครมีบุญมีวาสนาตรงนั้นก็จะโชคดีอะค่ะ
ครับผม
ก็
ครับเป็นยังไงงวดที่ผ่านมามี เอฟ ซี ถูกเยอะไหมครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะคะก็มี
ครับ
เอฟ ซี ท่านก็โชคดีเป็นบางคน
ครับ
และก็ได้ร่วมโอนปัจจัยมาร่วมบุญกับ ทางสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์กับพระอาจารย์และแม่พาม แม่พามก็ขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญมากับ แม่พามนะคะแต่ก็ไม่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะ
ครับ ครับ
ท่านก็คงจะรู้เองคนที่โอนมาค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ ก็แสดงความดีใจกับผู้ที่มีโชคมีลาภเนาะนะครับ แล้วงวดนี้เป็นยังไงครับแม่พาม
อ๋อ งวดนี้ก็ก่อนที่จะ ฟังตัวเลขในความฝัน ก็แม่พามก็จะบอก ที่ได้ตัวเลขมาก่อน
ครับ
ก็คือวันนั้นเป็นวันที่หนึ่งก็คือวันโกนนั่นแหละ ก็มีญาติโยมมาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นกับพระอาจารย์และแม่พาม แล้วคราวนี้ตอนที่ <coughs> แม่พามก็นั่งสวดไปแล้วคราวนี้แม่พามก็เลยมองไปที่องค์พระหลวงพ่อพระพุทธชินราช
ครับ
ที่อยู่ตรงหน้าในศาลานะคะ
วันวันที่หนึ่งนี่คือวันหลังจากที่หวยออกแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
ต่องวดเลย
ค่ะ เพราะว่าแต่นี่ไม่ได้ฝันนะคะ คือเห็น เห็นที่องค์พระเลย
ครับ ครับ
คราวนี้ <coughs> แม่พามมองไปก็เงยหน้าขึ้นไปแล้วแม่พามก็เลยมองเห็นเป็นตัวเลขอะค่ะ ตัวเลข สี่เก้าหนึ่งตอนแรกแม่พามก็คิดว่าตาฝาดไปแล้ว อะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
แม่พามก็ก้มหน้าลงก็สวดสวดมนต์ไป แล้วกันนี้ก็มองขึ้นไปใหม่ แม่พามก็เห็นเป็นตัวเดิมอะค่ะ สี่เก้าหนึ่ง
ยังเป็นตัวเลขสี่เก้าหนึ่งอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ก็ปรากฏตัวเลขขึ้นให้แม่พามเห็น
อืม
เพราะว่าแม่พามก็ได้อธิษฐานจิตเอาไว้ว่า ก็ องค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็ยังไม่สำเร็จ แม่พามก็ คือต้องการที่จะใส่ดวงเนตรของจริงนะคะ ต่อองค์ ก็ได้สอบถาม ช่างแล้วว่าต่อองค์อ่ะก็คือสองดวงเนตร ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ต่อองค์อะค่ะดวงเนตรของจริงค่ะ
ต่อองค์ สามพันห้าราคาสามพันห้าถึงสี่พัน
ถึงสี่พัน ค่ะ
ครับผม
ก็ประมาณนั้นต่อองค์นะคะ ก็คู่หนึ่งก็จะเอาของจริงอะค่ะ
ครับ
ก็เลยอธิษฐานก็เลยไปเห็นที่ หน้าองค์หลวงพ่อพุทธชินราชตอนทำวัดเย็นวันที่หนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ นั่นคือที่มาที่ไปของตัวเลข
ของเลขตัวเลขสี่เก้าหนึ่ง
เสร็จปุ๊บพอ
ครับ
เสร็จที่จากทำวัด ก็แม่พราหมณ์ก็เข้าไปสวดมนต์ในกุฏิอีก และคราวนี้ก็เลยอธิษฐานจิตว่า
ครับ
ถ้าตัวเลขที่แม่พราหมณ์เห็นคือสี่เก้าหนึ่ง เป็นตัวเลขที่ใช่ก็ขอให้ไปฝันดีอะไรเงี้ย
ครับครับ
แม่พราหมณ์ก็เลยไปฝัน ฝันเห็น พระภิกษุสงฆ์ สามรูป แต่ก็มีพระอาจารย์รูปหนึ่งแล้วก็เจ้าวาด กับพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งก็อยู่ในวัดที่ไหนก็ไม่รู้แม่พราหมณ์ก็ไม่รู้นะสถานที่แห่งนั้น
ครับ ครับ
ท่านก็สร้างกุฏิไว้เยอะแยะเลยนะท่านก็บอกว่า ให้พระอาจารย์เจ้าอาวาสที่นี่นะคะเข้าไปเลือกอยู่ได้เลยอะไรเงี้ย
ครับ
เสร็จปุ๊บท่านก็บอกแม่พราหมณ์ว่ามามาเข้ามาจะ ท่านก็หยิบองค์ไอ้เหรียญองค์พระนะคะสองเหรียญ เอามาใส่มือแม่พราหมณ์
ครับ
ให้แม่พราหมณ์แม่พราหมณ์ก็รับไว้ เสร็จปุ๊บท่านก็เอาให้อีกนะก็เป็นกรรมเลยค่ะแม่พราหมณ์ก็กำเอามา
ครับ
นั่นแหละก็ <coughs> เป็นฝันแล้วแม่พราหมณ์ก็เลยสะดุ้งตื่นเสร็จ ก็ยังไม่เช้าอะค่ะยังไม่แจ้งไม่ถึงตีตีสองตีสามเลย ก็หลับต่อไปแล้วคราวนี้ก็เลยไปฝันรอบสองฝันว่า เดินไปในตลาดฝนตกก็ เขาขายเสื้อผ้ากันนี่แหละค่ะแล้วคราวนี้ผู้หญิงคนนั้นก็ถือเสื้อกันฝนเดินมา ก็หลายตัวอยู่คราวนี้แม่พราหมณ์ก็เลยไปขอซื้อเขา <coughs> เขาก็บอกว่า ไม่ขายให้เพราะว่าเขากลัวไม่พอปิดในร้านเขาอะไรเงี้ยแม่พราหมณ์ก็
ครับ
ขยันขยอขอซื้อหน้าขอซื้อหน่อยตัวนึงเพราะว่าเดี๋ยวแม่พราหมณ์เปียกฝนว่าอย่างงี้เนาะ
ครับ
คราวนี้เขาก็เลยบอกว่าไม่ขายให้เอ้าไม่ขายให้ทำไปทำมาเขาก็เลยเดินเดินไปแล้วเขาก็เดินย้อนกลับมาเขาก็เลยบอกอ่ะเอาอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยว แม่พราหมณ์ช่วยซื้อชุด เสื้อผ้าของเขาหน่อยนะ แล้วเขาจะแถมเสื้อกันฝนให้เขาว่าอย่างนี้คราวนี้แม่พราหมณ์ก็เลยมองไปเห็น
อืม
เสื้อผ้าที่เขาวางขายอยู่เฮ้ยทำไมมีแต่ราคาแพงๆจะเอาตรงไหนไปซื้ออะไรเงี้ยนะแม่พราหมณ์ก็นึกในใจเสร็จปุ๊บก็เลยมองไปเห็นราคา
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
อืม
ค่ะ ตรงนั้น คราวนี้แต่ว่าแม่พราหมณ์เห็นนะแต่แม่พราหมณ์ก็ไม่ได้หยิบมานะคะ
ครับ
นั่นแหละค่ะ ความฝัน
ก็เลยเอาราคาสินค้ามาเป็นแนวทางซะเลย
ค่ะ เป็นแนวทางเผื่อเผื่อค่ะเผื่อไว้อะไรเงี้ย
อืม
แต่แม่พามก็ไม่ได้หยิบมานะคะ ก็คือมองเห็นเป็นตัวเลข
ครับ อืม สี่ห้า สี่ห้าศูนย์
ค่ะ
อืมศูนย์
ก็เลยบอกว่าทำไมมาฝันเลขตัวเดิมอีกเนาะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละค่ะ ความฝัน
แล้วได้ข่าวว่าไปกระท่อมละสังขารของหลวงปู่สวง
ค่ะ ใช่ ก็ไปกราบหลวงปู่สวง แล้วก็ได้นำ เอ็ม ร้อยห้าสิบนี่แหละไปถวายหลวงปู่สวง
ครับ
ก็เลยไปขอพรจากท่านนะเนาะว่า ขอ ให้ท่านช่วยเกี่ยวกับการสร้างองค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี่แหละให้สำเร็จ
โดยเร็ว
ก็ไป ใช่ไปขอตัวเลขมงคลจากท่านนั่นแหละตรงๆเลย
ครับ
<laughs> บอกตรงๆเลย
ครับอื ม
ก็เลย <coughs> ก็เลยอธิษฐานจิตนั่นแหละค่ะ ในไอ้ไม้เซมซีนั่นแหละ แล้วคันนี้ก็เลยร่วมคู่กันมา
อืม ครับ
ห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะคะ
อืม
ค่ะ
เป็น เป็นตัวเลขที่ ที่ได้มานะครับ
ค่ะนะตามนี้เลยค่ะ
ใน ตามนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับ ก็คือ เอ่อ เลขที่เห็นในองค์พระเนี่ยคือ สี่เก้าศูนย์ เอ่อ สี่เก้าหนึ่ง นะครับ เลขฝันนี่ก็คือ สี่ห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซี
ค่ะร่วงมาคู่กัน
อยู่ที่กระท่อม นะครับ ก็คือ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วก็กันไว้ สี่ศูนย์
ค่ะ
อ๋อ คือ สี่ศูนย์ มาอีกแล้วเนาะนะครับ เอาเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือตัวหนังสือของแม่พามเพิ่นเขียนเนาะนะครับ ก็มีอะไรฝากถึง เอฟ ซี ไหมครับ
ก็แม่พามก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชม ก็ผู้ใดที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมบุญมาในสำนักสงฆ์ธรรมนาคาน้ำทิพย์นี้กับพระอาจารย์และแม่พาม ที่ร่วมสร้างพระพุทธเจ้าห้าพระองค์หรือถนนหนทางหรือจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ก็ตามกำลังศรัทธาตรงนั้นนะคะ
ครับ
และก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่ได้เห็นตัวเลขมงคลที่แม่พามได้พูดเป็นแนวทางไป ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีในตัวเลขมงคลในตรงนี้ แม่พามก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญมาแล้วอะค่ะ ขออนุโมทนาสาธุค่ะ
ครับผมสาธุสาธุสาธุครับผมครับขอบคุณครับแม่พามครับผม
ค่ะ สาธ
ครับสวัสุดีครับผม
ค่ะ